หากเรากดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งนะคะ ค่า V ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวดิ่งค่ะ ส่วน SD ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่า slope นั่นเองค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาจะถามเรานะคะว่าต้องการเซตศูนย์ใช่หรือไม่นะคะ ให้เราตอบ yes เทียบ 3 ค่ะ ค่ามุมองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาแล้วนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตการเข้าใช้งานการวัดระยะ เช็คค่าพิกัด และการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นกันค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 302R มือ 2 ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มจากการวัดระยะก่อนนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่าระยะค่ะ จากนั้นนะคะให้กดที่ปุ่มวัดระยะค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะมาให้เราแล้วนะคะ จะเป็นค่าระยะราบจากจุดตั้งกล้อง ไปยังจุดที่เราหาค่าระยะนะคะ ให้เราดูที่ค่า HD นะคะ จะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ 61 เซน1มิลค่ะ ส่วน VD ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ HR ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวราบค่ะ หากเรากดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งนะคะ ค่า V ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวดิ่งค่ะ ส่วน SD ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่า slope นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการวัดระยะนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูการเช็คค่าพิกัดกันค่ะ ให้กดเคลียร์หน้าจอนะคะที่ ANG ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดที่ปุ่มวัดค่าพิกัดค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นค่าพิกัด NEZ นะคะ ในจุดที่เรายิงค่าระยะไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่าพิกัด N นะคะก็จะอยู่ที่ 106.292 นะคะ ค่าพิกัด E นะคะก็จะอยู่ที่ 103.096 ค่ะ ส่วนค่าพิกัด Z นะคะก็จะอยู่ที่ 1.466 ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการเช็คค่าพิกัดค่ะ กดเคลียร์หน้าจอที่ ANG ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเปิดฉากหามุมองศากันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เรานะคะเซตค่าองศาแนวราบตรงนี้นะคะ ให้เป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาก่อนค่ะ โดยกดที่ 0 เซต F1 ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาจะถามเรานะคะว่าต้องการเซตศูนย์ใช่หรือไม่นะคะ ให้เราตอบ yes เทียบ 3 ค่ะ ค่ามุมองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟีลิปดาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเปิดฉากหามุมของเราได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะสาธิตกันอยู่ที่ 55 องศาค่ะ ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนไปยังองศาที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมาที่ใกล้เคียง 55 องศาแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องค่ะ แล้วใช้ปรับละเอียดช่วยนะคะ เมื่อเราใช้ปรับละเอียดช่วยแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่ามุมที่ 55 องศาแล้วค่ะ หากเราต้องการล็อกค่ามุมองศาตรงนี้นะคะ ก็ให้กด Hold ที่ F2 ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะถามเรานะคะว่าต้องการล็อกค่ามุมองศานี้ใช่หรือไม่ ก็ให้ตอบ yes ที่ F3 ค่ะ ค่ะ เขาก็ทำการล็อกค่ามุมองศาตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการมาร์กจุดนะคะณมุมองศานี้ได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานการวัดระยะ เช็คค่าพิกัด และการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ